สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวชุดเครื่องเสียง Sony กันนะครับ ตัวนี้นะครับ Sony MHC v z สามสิบ AV นะครับ เต็มระบบนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เหมือนของใหม่เลยนะ เทปคาสเซ็ตเล่นได้นะครับ เสียงใสปิ๊งเลย ซี ดี เล่นได้ ห้า แผ่นนะครับ แล้วก็ VCD ก็เล่นได้นะครับ ตัวนี้อ่านแค่ VCD กับ CD Audio นะ AUX ก็ใช้งานได้ปกติอยู่แล้วครับ หน้าจอสดใสชัดเจนนะครับ ปุ่มกดเปลี่ยนให้ใหม่หมด volume ดีไม่รวนนะ ภายในได้ซ่อมบำรุงให้แล้วนะครับ อย่างดีนะ ตัวนี้ครับเต็มระบบแบบเนียนๆเลยนะ แล้วก็ลำโพงตรงรุ่นมีสายลำโพงมาให้ครบนะครับ แจ่มจริงๆนะครับ ตัวนี้เอาไปลองฟัง ซี ดี นี่เสียงเพราะมากๆนะครับ ต่อ AUX ได้ก็แจ่มนะครับ ฟังเสียง ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เสียงออกครบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ชมภาพนิ่งกันไปก่อนนะ หลังจบภาพนิ่งนะครับ ผมจะมีคลิป test เสียงครับ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
ได้บายสีสู่ขวัญลับนาง
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสองสงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอด
มาชมด้านหน้าของเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ Sony MHC v z สามสิบ AV นะ ตัวนี้บอกได้เลยนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับ เหมือนของใหม่ออกห้างไปเลยนะ เทปใช้งานได้เสียงใสๆเลยนะครับ ซี ดี อ่านลื่นๆเลยนะ ตัวนี้อ่าน VCD ซะด้วยนะครับ ต่อภาพออกทีวีได้ด้วยทางสาย อาร์ ซี เอ ช่องสีเหลืองนะครับ FM ชัดติด stereo ครับ aux ใช้งานได้ทุกช่องเลยนะ เสียงออกครบ ห้าจุดหนึ่ง ด้วยครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็หน้าจอแจ่มอยู่นะครับ ปุ่มกดเปลี่ยนให้ใหม่หมด volume ดีไม่รวนภายในซ่อมบำรุงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาครบชุด center surround เลยนะครับ อันนี้นะครับมาดูด้านบนนะ แล้วก็ จะอธิบายให้ดูให้ฟังก่อนนะครับ นี่นะ อันนี้คือลำโพงนะครับลำโพงตรงรุ่นเลยนะลำโพงจะเป็นลำโพงเขาเป็นลำโพงไฮบริดนะครับ จะมีดอกวูฟเฟอร์นะขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ และ super woofer นะครับขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ และเสียงแหลมนะครับขนาด สอง นิ้วนะ เป็นลำโพงสามทางบอกได้เลยว่าอัดเบสได้กระจุยเลยนะตัวนี้ เป็นลำโพงคุณภาพเลยนะ ขอบลำโพงยังนิ่มเหมือนใหม่ไปเลยนะครับ ลำโพงสวย ตัวเครื่องสวยแล้วก็เล่นได้เต็มระบบเลยนะ แจ่มจริงๆครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมคลิป test เสียงกันได้เลยนะครับ มาดูด้านหลังของเครื่องนะครับ มาดูสภาพลำโพงด้านหลังด้วย บอกได้เลยว่าสภาพเดิมๆที่สวยมากๆนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ด้านหลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะอธิบายด้านหลังให้ฟังนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นช่องเสียบเสาอากาศ FM นะ ใช้สายสัญญาณอะไรก็ได้นะครับ เส้นเดียวนะ ต่อเส้นเดียวนะครับ แล้วต่อสายออกนอกตัวบ้านได้ยิ่งดีนะครับ จะรับสัญญาณได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น aux นะครับในโหมด Video In นะครับ อันนี้ก็ aux นะครับในโหมด md in นะ อันนี้ md out นะครับ อันนี้ก็เป็นอ่า aux เหมือนกันนะครับ ในโหมดอ่า input DVD นะสำหรับต่อพวกเครื่องเล่น DVD สมัยก่อนที่มี output ห้าจุดหนึ่ง นะ มาต่อที่ input ห้าจุดหนึ่ง ตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ช่อง sub out ครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะ พัดลมครับโซนี่นะครับ อันนี้ลำโพงคู่หน้านะครับ ซ้ายกับขวานะ อันนี้เป็นลำโพง surround นะครับ ช่องซ้ายกับขวาและ surround ซ้ายขวานะ อันนี้เป็นช่อง center นะครับ ตัวนี้จะมีระบบ ห้าจุดหนึ่ง นะ Pro Logic ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ฝาหลังยังสวยงามครับ บอกได้เลยว่าแจ่มมากๆครับ แล้วเดี๋ยวมาชมคลิปถัดไปครับ มาชมคลิปรีวิวชุดเครื่องเสียง Sony MHC v z สามสิบ AV นะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานได้เต็มระบบนะครับ สภาพก็สวยงามมากครับ เหมือนใหม่ๆเลยนะครับ เหมือนออกห้างเลยนะ เต็มระบบนะครับ เทปใช้งานได้เสียงใสกิ้งเลยนะครับ ซี ดี ใช้งานได้เสียงใสมากครับ aux ใช้งานได้ทุกช่องเลยนะครับ FM ชัดเจนติด stereo ครับ หน้าจอยังแจ่มอยู่นะ เสียงออกครบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ center surround นะครับ อันนี้มาตรงรุ่นเลยนะครับ มาสวยมากๆครับ เดี๋ยวผมจะแกะหน้ากากลำโพงให้ดูนะครับ ลำโพงก็ดังทุกดอกนะ แจ่มมากๆครับ ขอบลำโพงก็ยังนิ่มอยู่เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามา test กันเลยนะ power อยู่ตรงนี้นะครับ นะรีเลย์ดังแล้วนะครับ อันนี้อยู่ในโหมดฟังก์ชัน FM นะครับ นี่นะครับ ไฟ stereo ติดอยู่นะ ล็อกคลื่นอัตโนมัติได้นะครับ กดค้างประมาณสองวิแล้วปล่อยนะครับ เขาจะล็อกคลื่นที่ติด stereo ให้เลยนะครับ ดูนะครับ volume หมุนได้ตามมือเลยนะครับ อันนี้ฟังระบบเสียงก้องกังวานนะ เดี๋ยวจะอธิบายปุ่มต่างๆให้ฟังนะครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มกรุ๊ปต่างๆนะ จะมีอยู่สามกรุ๊ปนะครับ อันนี้กรุ๊ป อี เอ็กซ์ นะครับ อันนี้กรุ๊ปธรรมดานะครับ ถ้าหนักแน่นสุดต้องเป็น V group ตัวนี้นะ เสียงจะหนักแน่นมากครับ อันนี้คือระบบเสียง ดี เอส พี ก้องกังวานนะครับ เลือกเอานะครับ จะเอาแบบฮอ แบบมีให้เลือกหมดนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก้องกังวานนะครับ surround อี คิว นะครับ สามารถปรับได้รีโมทนี้เลยนะครับ เลื่อนนะ ไปที่ Sound Mode นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ ไฟล์ Select นะครับ ก็จะมี อี คิว สำเร็จรูปนะครับ เลือกเอาได้เลยนะครับ สมมุติเราอยากได้ล็อก นี่นะครับ นี่ล็อก กด Enter ได้เลยนะครับ อี คิว ปรับเอง ตัวนี้จะปรับได้ห้า band ไปที่นี่เหมือนเดิมนะครับ Sound Mode แต่ต้องเลื่อนไปที่เมนู Equalizer Control นะครับ นี่นะ แล้วก็เลื่อนได้เลยนะครับ นี่ จะเอาแบบไหน นี่นะ โอเค ปรับเสียงก้องกังวานนะครับ อ่ะ ส่วน เอ ยู เอ็กซ์ นี่ผมจะไม่ test ให้นะ ใช้งานได้แน่นอน เดี๋ยวมาฟังฟังก์ชันเทปกันนะครับ กดไปที่เทปนะครับ เทป A นี่นะครับ อันนี้ เต๋าสมชายนะ ยุค เก้าสิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ ฟังได้สลับฟังได้หมดทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็กอเทปได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ
ก็จะยืนยัน
นี่ครับเสียงจากเทป
คำเดิมทุกคำ
ใสมากครับ
จบกันสักที
อันนี้ฟังคู่หน้าอย่างเดียวนะ
คำไหนคำนั้น
นี่นะครับ กับอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะไฟจะติดอีกด้านนะ
ความเจ็บในครั้งก่อนวันย้อนมาให้จำหยดน้ำใสใสมันรินออกมา จากสองตาคน
อ่าเดี๋ยวไปเทป B กันบ้างนะครับ ไปช่อง B นะ ลั่นขวาก่อนนะครับ
คำเดิมทุกคำว่าจบกันสักที คำไหนคำนั้น
ด้านซ้ายนะ
คงรู้ความเจ็บในครั้งก่อนวันย้อนมาให้จำ
มาฟังเสียง ห้าจุดหนึ่ง กันนะครับ
ใจมันรินออกมา จากสองตาคนเก่ง
เดี๋ยวมา test เสียงนะครับว่าออกครบ ห้าจุดหนึ่ง ไหมนะครับ เดี๋ยวรอนี่นะครับ test นะ ลำโพงซ้ายดังนะครับ center ดังนะ ลำโพงขวาดังนะครับ surround ขวาดังนะครับ surround ซ้ายดังนะครับดังครบนะครับ ซ้าย center ขวา surround ขวา surround ซ้ายดังครบนะครับเสียงออก ห้าจุดหนึ่ง ครบนะครับอ่ะ
ร้องไห้ยังไม่ต้องแกล้งทำและคงรู้ความเจ็บในครั้งก่อนมันย้อนมาให้จำหยดน้ำใสใสมันรินออกมาจากสองตาของคน
อันนี้ฟังคู่หน้านะครับ
สะใจไหมคนเก่งเจอจ้า
ถ้าฟังเพลงฟังคู่หน้านี่จะเพราะมาก แต่ถ้า Pro Logic ห้าจุดหนึ่ง นี่เอาไว้ดูหนังนะครับจะแจ่มจริงๆ
แกล้งทำและคงรู้ความเจ็บในครั้งก่อนมันย้อนมาให้จำหยดน้ำใสใสมันรินออกมา
ใครมีเทปที่ยังเก็บได้เสียงดีๆนะเอามาฟังได้เลยนะครับเพราะมากๆเดี๋ยวเรามา test ซีดีกันเลยครับ ตัวนี้แผ่นเป็นรอยก็ยังอ่านดีเลยนะอันนี้แผ่นตำหนิเยอะมากนะครับดูนะ อันนี้แผ่นตำหนิเยอะมากครับซีรีส์ฟูลนะ ตัวนี้ใส่ได้พร้อมกันห้าแผ่นเลยนะครับ นี่นะครับแผ่นที่หนึ่ง ปุ่มแถบนี้นะครับแถบด้านขวานี่นะจะเป็นตัวเอาแผ่นออกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับส่วนตัวกด play นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ นี่นะครับกด play เลยนะครับ play ผมใส่ไว้ที่ดิสหนึ่งนะแล้วกด play เลยครับ นี่นะครับกำลังอ่านอยู่นะครับ การเล่นควรเล่นแผ่นแท้ดีที่สุดนะจะรักษาหัวอ่านได้ใช้ได้ยาวๆนะครับ นี่นะอ่านแล้วครับ ฟังซีดีตัวนี้เสียงเพราะมากนะครับ
เกรงใจเขาบอกให้เกรงใจเขา ไม่ทำตามพี่เขาและน่าดู ทำไมต้องเกรงใจกันเรื่องบทเพ
เดี๋ยวเลื่อนแท็กนะครับ
เพียงแค่เธอสบตา เพียงแค่เธอผ่านมา แค่เพียงได้เคียงข้างได้ยินเสียงแค่บางๆทำให้ใจสั่น
ฟัง ห้าจุดหนึ่ง นะครับ
ตอนที่เธอบอกฉันว่ามันคงไม่มีวันที่เรานั้น
ฟังคู่หน้านะครับ
ก็รู้ แค่โอกาสที่ดีเรื่อง
แผ่นเป็นรอยก็จะสะดุดบ้างนะครับแต่โดยรวมก็อ่านดีนะผมบอกเลยเลยว่าแจ่มนะครับ คนเล่นแผ่นแท้นะครับ เดี๋ยวมาลองอีกแผ่นกันดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดดิสสองนะอันนี้ดิสสองนะ แผ่นนี้ก็เป็นรอยน้อยกว่าซีรีส์ฟูลหน่อยนะ เดี๋ยวนะครับอันนี้กะลานะครับเดี๋ยวมาลองดูครับ ดิสสองนะ อ่าแล้วนะครับ
I'm gonna bust this track in your face. So without further ado,
แจ่มเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะ test เอ ยู เอ็กซ์ นะครับในโหมดการดูหนังนะครับเดี๋ยวผมจะต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะแล้วเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ มา test หนัง ห้าจุดหนึ่ง กันนะครับโดยผมจะต่อผ่านโหมด เอ ยู เอ็กซ์ นะครับจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับใช้ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับอ่ะเดี๋ยวลองมา test เสียง ห้าจุดหนึ่ง กันดูครับ
Let's drop some lead on those mother.
อันนี้ดูหนังในระบบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ โหมด Pro Logic นะ นี่แหละครับ โหมด Pro Logic ตัวนี้นะครับ เสียงพูดส่วนมากก็จะออกที่ดอก center นะครับ เสียงเอฟเฟกต์ surround จะออกห้อง surround ซ้ายขวานะครับ เสียงดนตรีเสียงอะไรส่วนมากจะออกเป็นคู่หน้านะครับ ระบบก็จะจำลองเป็น ห้าจุดหนึ่ง เลยนะครับ ต่อให้ต้นทางเป็นระบบ สองจุดศูนย์ แต่ถ้าระบบ Pro Logic ยังไงก็ต้องออกเป็น ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ดูหนังนี่แทบไม่ต้องใช้ซับวูเฟอร์เลยนะ ผมบอกได้เลยว่าเสียงเบสกระหึ่มมากๆครับ ดูหนังฟังเพลงเพราะจริงๆนะครับ ยิ่งดูหนังระบบ ห้าจุดหนึ่ง นะ แจ่มมากๆครับ ผมบอกเลยนะครับ ต่อทีวีนะครับ ดูได้เลยนะครับ เชื่อมต่อสาย อาร์ ซี เอ ได้เลยนะครับ แจ่มจริงๆนะครับ ไม่ควรพลาด ฟังเพลงก็เพราะนะรุ่นนี้ และแถมยังเต็มระบบอีกนะ เทป ซี ดี อะไรได้หมด ดู VCD ได้นะ ตัวนี้จะอ่าน VCD นะครับ นี่นะครับ VCD ห้า แผ่นนะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ให้เล่นแผ่นแท้จะดีที่สุดนะ เพราะจะรักษาหัวอ่านได้ใช้ได้ยาวๆนะครับ เทปเสียงใสกิ้งแน่นอนนะครับ สายพานเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ ลูกยางยังดีนะครับ แจ่มจริงๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ Sony MHC VZ สามสิบ AV ตัวนี้เต็มระบบนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ